คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ให้ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความกลัว มัทธิวบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสาม วิบัติแก่พวกเจ้า พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสี คนหน้าซื่อใจคด เพราะพวกเจ้าถวายทศางค์ที่เป็นสะระแหน่ ลูกผักชี และยี่หร่า แต่เรื่องที่สำคัญกว่าในธรรมบัญญัติ คือความยุติธรรม ความเมตตา และความเชื่อนั้น พวกเจ้ากลับละเลย การถวายทศางค์นั้น เจ้าก็ควรปฏิบัติ แต่ไม่ควรละเลยเรื่องที่สำคัญนั้นด้วย
มีบางคนเข้าใจผิดว่า พระเยซูยกเลิกระบบการถวายสิบลดไปแล้ว และเรื่องนี้ไม่สำคัญในยุคพันธสัญญาใหม่อีกต่อไป แต่ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ได้เปิดเผยว่า พระเยซูตรัสว่า การถวายทศางค์นั้นเจ้าก็ควรปฏิบัติ ยุคพันธสัญญาใหม่ยังคงมีการถวายทศางค์หรือสิบลดอยู่ แต่มีการเน้นเรื่องท่าทีในใจมากกว่าเดิม อับราฮัมได้ถวายสิบลดก่อนที่จะมีธรรมบัญญัติมากกว่า สี่ร้อยสามสิบ ปี ยาโคบเองก็ถวายทศางค์เช่นกัน และท่านอยู่ก่อนธรรมบัญญัติกว่า สามร้อย ปี ดังนั้นการถวายสิบลดจึงเป็นหลักการทางพระคัมภีร์ที่ไม่ได้เริ่มต้นหรือจบลงไปพร้อมกับธรรมบัญญัติของโมเสส เช่นเดียวกับหลักการเรื่องความรัก อย่างไรก็ตาม ธรรมบัญญัติของโมเสสได้เพิ่มการถวายเข้าไปในกฎที่ต้องปฏิบัติ พร้อมกับบทลงโทษ สำหรับคนที่ไม่ยอมประพฤติตาม เรื่องบทลงโทษนี้เองที่เป็นจุดแตกต่างระหว่างพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ พระธรรมมาลาคีบทที่สามข้อแปดถึงเก้ากล่าวว่า ถ้าใครไม่ยอมถวายสิบลด คนนั้นก็เป็นคนปล้นพระเจ้า และจะต้องถูกสาปแช่ง ดังนั้นคนในยุคพันธสัญญาเดิมจึงถวายด้วยความกลัวว่าตัวเองจะถูกลงโทษ แต่ในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูคริสต์ได้ไถ่เราออกจากคำสาปแช่งของธรรมบัญญัติทั้งสิ้นแล้ว ดังนั้นถ้ามีผู้ไม่ถวายทศางค์เขาก็ไม่ได้ถูกสาปแช่งตามธรรมบัญญัติอีกต่อไป แต่ผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่กลับยิ่งมีหัวใจในการถวายและถวายเกินกว่าสิบลดเสียอีก เพราะเรารักและซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์จ่ายราคาความบาปของเราด้วยพระชนชีพของพระองค์ ทั้งที่เราไม่สมควรไม่คู่ควรกับความรักของพระองค์ เราควรถวายทรัพย์ด้วยท่าทีแห่งความรัก อัครทูตเปาโลได้กล่าวชัดเจนว่า ถ้าเราไม่ถวายทรัพย์ด้วยความรัก การถวายนั้นก็หาเป็นประโยชน์ไม่ ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสาม กล่าวว่า แม้ข้าพเจ้าจะสละของสารพัดหรือยอมให้เอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสีย แต่ไม่มีความรัก จะหาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่ ท่านอธิบายต่อในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อเจ็ดว่า ให้เราถวายตามที่คิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดาย ไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี ซึ่งก็คือใจที่ให้ด้วยความเต็มใจ และสมัครใจนั่นเอง นี่ไม่ได้แสดงว่าการถวายสิบลดเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับพันธสัญญาใหม่ เรายังคงถวายทรัพย์และทศางค์ แต่เราต้องทำโดยที่ไม่มีท่าทีที่กลัวว่าพระเจ้าจะลงโทษ ให้เราถวายด้วยหัวใจของเรา เมื่อเราเติบโตในเรื่องนี้ เราจะถวายได้มากขึ้นเอง สิ่งสำคัญคือ หัวใจไม่ใช่จำนวนเงิน กล่าวโดยสรุปก็คือ การถวายทรัพย์และการถวายสิบลดยังคงมีอยู่ในพันธสัญญาใหม่นี้ แต่ต้องทำด้วยท่าทีที่ถูกต้อง ให้วันนี้เรามาเป็นผู้ให้กันเถิด
ให้เราให้ด้วยความยินดีไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกมีท่าทีที่ถูกต้องในการถวายทรัพย์ คือความรักที่ลูกมีต่อพระองค์ ขอให้ลูกเติบโตขึ้นในความรัก และมีหัวใจผูกพันกับพระเจ้า และงานของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน